ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอทันแดงเดือดไหมสื่อเผยเกมเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนคืนสนามเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาทีมลิเวอร์พูลมีกำหนดเกมคืนสนามที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วหลังเจ้าตัวฟิตซ้อมได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งสัปดาห์นับตั้งแต่ร้างสนามไปนานเนื่องจากเจ็บเข่าอเล็กซานเดอร์โนบาดเจ็บจนต้องเปลี่ยนตัวออกก่อนเริ่มครึ่งหลังในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านทุบเบอร์ลี่สามต่อหนึ่งเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์และไม่ได้ลงสนามเลยนับจากนั้น จากปัญหาเอ็นหัวเข่าบอบช้ำส่งผลให้อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พลาดการลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้วเก้านัดกระทั่งล่าสุดเมื่อยี่สิบเอ็ดมีนาคมเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษใกล้ลงสนามได้แล้วโดยมีโอกาสติดโผตัวสำรองเกมเฝ้าบ้านดวลกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดวันที่สี่เมษายนหลังผ่านพ้นเกมต่อกรกับไบรตันที่แอนฟิลด์วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม ด้วยเหตุนี้จึงหมายความว่าพ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีมีสิทธิ์ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกวันแดงเดือดบุกไปเยือนแมนยูไนเต็ดวันที่เจ็ดเมษายนได้หลังจากหงแดงปะทะกับทีมดาบคู่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ดิโอโก้ โชต้าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสน่าจะกลับมาลงเล่นเกมแดงเดือดได้เช่นกันแม้สัปดาห์ก่อนเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือชาวเมืองเบียร์จะคาดว่าดาวยิงเลือดฝอยทองน่าจะคืนสนามในเกมต้อนรับไบรตันวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ได้หากแต่เทเลกราฟเชื่อว่าเกมบู๊กับนกนางนวลน่าจะเร็วเกินไปที่โชต้าจะกลับมาลงบู๊คริสบัตคอมโปรไฟล์จากเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนคาดว่าจะกลับมาก่อนกำหนดการเดิมที่วางเอาไว้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเทรนต์อาร์โนนั้นอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าและยังคงอยู่ที่ศูนย์ฝึกซ้อมแอคซ่าของสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงพักเบรกสำหรับการแข่งขันทีมชาติสองสัปดาห์และล่าสุดตอนนี้เขากำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการในการฟื้นฟูร่างกายได้แล้วเพื่อเตรียมพร้อมที่จะกลับมาทำการเข้าร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเต็มเซสชั่นในทันทีที่ผ่านพ้นสัปดาห์ทีมชาติก่อนหน้านี้เจอร์เก้น คล็อปป์บอกว่าเป้าหมายในการกลับมาของเทรนต์อาร์โนคือเกมกับแมนยูไนเต็ดในวันที่เจ็ดเมษายนแต่ดูเหมือนว่าเขาน่าจะพร้อมลงสนามช่วยทีมหงแดงได้ตั้งแต่เกมที่จะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันที่สี่เมษายนก่อนหน้านั้นแล้ว จากเด็กน้อยตัวผอมบางในวันนั้นสู่นักเตะที่มีมวลกล้ามเนื้อที่ชัดเจนอย่างมากในวันนี้ก่อนหน้านี้ใช้ร่างกายเยอะเกินไปกล้ามเนื้อบางส่วนจึงได้รับบาดเจ็บเพราะยังคงปรับสภาพไม่ทันและด้วยสาเหตุนั้นทำให้ต้องเข้ารับการฝึกซ้อมตามโปรแกรมพิเศษเพื่อทำการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อขึ้นและให้ความแข็งแรงมากขึ้นและก็อย่างที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้สเตฟาน บายเซติดใกล้ที่กลับมาลงสนามช่วยทีมลิเวอร์พูลได้แล้วนะครับ สู้อดทนมาได้ดีเลยทีเดียวขนาดเจอร์เก้น คล็อปป์ยังชื่นชมในความอดทนของบายซิติดเลยว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆทั้งสภาพจิตใจและร่างกายซึ่งเขาพร้อมหมดแล้วเหลือแค่รอเวลากลับคืนสู่ทีมอีกครั้งเพียงเท่านั้น ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าเฟร์นันโด ตอเรสเปิดเผยว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์คือผู้เล่นลิเวอร์พูลที่เขาชื่นชอบมากที่สุดในเวลานี้และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงชอบใส่เสื้อชุดแข่งของสโมสรเป็นเบอร์ หกสิบหก ผมคิดว่าเส้นทางของเทรนต์นั้นน่าทึ่งมากเขาเริ่มต้นจากเด็กที่บ้านอยู่แถวๆสโมสร จากนั้นก็เข้ามาอยู่ในศูนย์ฝึกอาคาเดมี่เป็นมาสคอตเป็นเด็กเก็บบอลเป็นผู้เล่นคนสำคัญและตอนนี้เขากลายเป็นหนึ่งในกัปตันทีมของสโมสรเขาเหมือนกับผมที่อาเลติโกมาดริดเลยจริงๆผมมั่นใจว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลรักเขามากเพราะเขาคือหนึ่งในคนของสโมสรและเขาเล่นในสนามในระดับที่เขาทำได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆเส้นทางของเขามันน่าทึ่งอย่างมาก ทางนี้ตอเรสยังเชื่อว่าถ้าเขาได้เล่นเคียงข้างกับเทรนต์อาร์โนลด์เขาจะสามารถยิงประตูให้กับสโมสรลิเวอร์พูลได้แบบถล่มทลายอย่างแน่นอน ผมคิดเสมอว่ามันคงจะดีถ้าผมได้เล่นกับเทรนต์และรับลูกครอสแบบที่เขาทำได้ในเวลานี้คงจะเป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้เล่นในทีมเดียวกับเขาผมคิดว่าที่นั่นอาจจะเป็นการเชื่อมต่อที่ดีที่สุดและผมจะยิงประตูได้มากยิ่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย สตีฟเคฟุตบอลทรานเฟอร์รายงานว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่าผู้เล่นอย่างดาร์วิน นูนเญซ โดมินิกโซโบสไลและแรนกราเฟนแบกรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากต่อการตัดสินใจอำลาสโมสรลิเวอร์พูลไปของเจอร์เก้น คล็อปป์หลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ตามรายงานก่อนหน้านี้มีการระบุว่าพวกเขาทั้งสามคนรู้สึกว่าพวกเขาถูกคณะกรรมการบริหารจัดการซื้อขายผู้เล่นล่อลวงและถูกหลอกให้เซ็นสัญญากับสโมสรลิเวอร์พูล โดยที่เชื่อว่าคล็อปป์จะยังคงเป็นผู้จัดการทีมของสโมสรต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ในสัญญาปัจจุบันของเขาจนกระทั่งมีการประกาศว่าเขาจะลาออกจากทีมไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนูนเยสโซโบสไลและกราเฟนแบกก็ยังคงไม่มีแผนที่จะทำการพูดคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของพวกเขาหรือทบทวนตำแหน่งของพวกเขากับสโมสรแม้จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนการที่ชัดเจนว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปของคล็อปป์ก็ตาม ทั้งนูนเยสโซโบสไลและกราเฟนแบกยังคงใจเย็นและพอใจที่จะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไปในตอนนี้แต่นั่นก็ยังคงต้องรอดูว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปและพวกเขาจะอยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชคนใหม่หรือไม่ โกเมสเผยกำลังเพลินรับบทจับชายหงส์โจโกเมสแข้งสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลเผยว่าเขากำลังสนุกไปกับการลงสนามในหลายๆบทบาทของเขากับสโมสรในตอนนี้โกเมสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับหงส์แดงในฤดูกาลนี้จากการลงสนามในหลายๆบทบาทในแนวรับให้กับสโมสรและกลับมามีชื่อติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งในโปรแกรมอุ่นเครื่องกับบราซิลและเบลเยียมในสัปดาห์หน้าผมกำลังสนุกกับการเล่นฟุตบอลของผมเอามากๆเลยโกเมสกล่าวในงานแถลงข่าวหลังถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษแน่นอนว่าเรามีช่วงเวลาดีๆกับสโมสรในตอนที่เราคว้าแชมป์และทำผลงานได้ดีแต่สำหรับผมแล้วในปีนี้มันต่างออกไป ผมได้เล่นในหลายตำแหน่งมากๆมันยากสำหรับผมที่จะบอกได้แน่นอนว่าผมยังเด็กและกำลังสนุกกับมันผมเองก็ได้เล่นเซ็นเตอร์ฮาฟอยู่หลายเกมนะแต่แน่นอนว่าผมกำลังสนุกกับช่วงเวลาแบบนี้เมื่อถูกถามถึงความสารพัดประโยชน์ของเขาในฤดูกาลนี้นั้นอาจจะมีส่วนช่วยให้เขาถูกรับเลือกไปติดทีมชาติหรือไม่เขากล่าวว่าบางทีนะพูดตามตรงผมเพิ่งแค่เข้ามาอยู่ในทีมในแคมป์นี้ สำหรับผมมันอาจจะเร็วไปหน่อยที่จะคิดถึงเรื่องนั้นนะผมแค่กำลังสนุกไปกับการเล่นของผมผมกำลังสนุกไปกับการได้ลงสนามในหลายๆตำแหน่งแต่อย่างไรก็ตามแรกเริ่มและท้ายที่สุดแล้วผมมองตัวเองเป็นปราการหลังตัวกลางแต่เมื่ออายุและเวลาที่ผ่านไปกับการลงเล่นในบทบาทอื่นๆในก้าวย่างของคุณและผมก็สนุกกับเรื่องนั้นการเปิดรับโอกาสที่ผมมีหากลองพิจารณาจากอดีตที่ผ่านมามันคือเรื่องสำคัญนะและมันคือสิ่งที่ผมจะเป็น กูรูวิเคราะห์หลังมีข่าวลือลิเวอร์พูลเตรียมดันเป๊ปลินเดอร์นั่งแท่นกุนซือต่อจากคล็อปนิวโจนส์นักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลไม่มีแนวทางที่แต่งตั้งเป๊ปลินเดอร์สตาฟโค้ชชาวดัตช์ให้ขึ้นมารับตำแหน่งกุนซือหงแดงต่อจากเจอร์เก้น คล็อปที่จะอำลาทีมในซัมเมอร์นี้แต่อย่างใด โจนส์กล่าวว่ามีข่าวลือกลับมาอีกครั้งว่าเป๊ปลินเดอร์เป็นตัวเลือกในการเข้ามาแทนที่เจอร์เก้น คล็อปในตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแต่ผมคิดว่ามันเป็นไปได้น้อยมากผมไม่คิดว่าจะมีโอกาสที่ลินเดอร์จะได้งานระดับสูงสุดในตอนนี้และเขาก็ไม่ควรรับงานแบบนี้เช่นกัน หากเรากำลังตั้งคำถามถึงประสบการณ์ของชาบี้อลอนโซ รูเบน อโมริม หรือโรเบโต เดแซบี เราก็ต้องทำเช่นเดียวกันกับลินเดอร์ ซึ่งอาชีพผู้จัดการทีมเขาใช้เวลาเพียง สองถึงสาม เดือนที่ เอ็น อี ซี ไนเมเกน ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาคือบุคคลสำคัญของลิเวอร์พูล แน่นอนว่าทักษะการเป็นโค้ชของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก แต่ผมคิดว่าหากเขากำลังมองหาการเริ่มต้นอาชีพใหม่อีกครั้ง ในฐานะผู้จัดการทีม เขาต้องไปพิสูจน์ตัวเองที่อื่นก่อน ที่จะก้าวเข้าสู่งานใหญ่ในเมอร์ซี่ไซด์ผมคาดหวังว่าจะได้เห็นเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในฤดูกาลหน้า แต่ไม่ใช่ที่แอนฟิลด์ สำหรับลินเดอร์สวัย สี่สิบเอ็ด ปีถือเป็นบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลิเวอร์พูลตลอดหลายปีที่ผ่านมา และเจ้าตัวเคยยืนยันว่าจะไม่รับตำแหน่งนายใหญ่หงแดงต่อจากคล็อปอย่างแน่นอน Breaking พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมที่จะทำการแต่งตั้งมาร์คเบอร์ชิลหัวหน้าแมวมองของสโมสรบอร์นมัธเข้ามารับตำแหน่งที่สโมสรลิเวอร์พูลด้วยอีกคน ซึ่งการแต่งตั้งเบอร์ชิลนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากเดฟฟอลโลหัวหน้าฝ่ายสรรหาและแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าแมวมองของสโมสรสองบุคคลสำคัญในเรื่องการซื้อขายของสโมสรอีกด้วย แม้ว่าบทบาทของเบอร์ชิลอาจจะดูไม่มีอำนาจเท่ากับตอนที่เขาอยู่ที่บอร์นมัธแต่ก็ถือว่าเขาเองก็จะมีความสำคัญไม่แพ้คนอื่นๆเช่นเดียวกัน ทั้งนี้มาร์คเบอร์ชิลเป็นคนที่มีส่วนสำคัญอย่างมากในการเซ็นสัญญากับนาธานอาเก้ เดวิดบรูคและฟิลิปบิลลิงเข้ามาสู่สโมสรบอร์นมัธอีกด้วย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ พอจอยจากเดอะไทม์เปิดเผยว่าริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลเคยได้รับบทเรียนที่มีราคาแสนแพงสำหรับดีลซื้อขายในขณะที่เขาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสรบอร์นมัธซึ่งบทเรียนราคาแพงนั้นเกิดขึ้นในการคว้าตัวจอร์ดอนไอฟ์ในราคา สิบห้า ล้านปอนด์ในปี สองพันสิบหก กับแบทสมิธราคา หก ล้านปอนด์และอย่างที่รู้ทั้งคู่นับว่าเป็นความล้มเหลวมากที่สุดแล้วในการซื้อขายของฮิวในฐานะผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสรบอร์นมัธและนั่นคือบทเรียนที่มีราคาแพงอย่างมากสำหรับฮิวแต่หลังจากนั้นเขาก็ทำการพัฒนาในเรื่องการซื้อขายให้กับสโมสรได้ดีขึ้นอย่างดีลสำคัญสำคัญที่จัดการให้บอร์นมัธยกตัวอย่างตอนที่โดมินิกโซลันกี้อยู่ที่ลิเวอร์พูลและทุกคนคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ล้มเหลวแต่ริชาร์ดฮิวไม่คิดแบบนั้นเขายังคงเชื่อในตัวเขาและเซ็นสัญญากับเขาในที่สุดและดูตอนนี้เขากำลังเป็นหนึ่งในกองหน้าที่เนื้อหอมเช่นกัน นาธานอาเก้ ยี่สิบ ล้านปอนด์โดมินิกโซลันกี้ สิบเก้า ล้านปอนด์ฟิลิปบิลลิง สิบห้า ล้านปอนด์มาคัสทาวเนีย สิบสอง ล้านปอนด์ลูอิสคุก สิบ ล้านปอนด์คาลัมวิลสัน สาม ล้านปอนด์อารอนแรมสเดล แปดแสนปอนด์ดูเหมือนว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะดูมั่นใจในตัวของริชาร์ดฮิวเป็นอย่างมากและเขาเชื่อว่าเขามีความสามารถมากมายและจะเป็นคนที่ผลักดันให้สโมสรลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในเรื่องการซื้อขายผู้เล่นนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ